ถามว่าราคาแพงบ่ กระจุก
แพง คุณคิดอย่างไรครับกับซองดูฮี
เฉยๆ
เฉยๆ
อืม
โอ้ยซอง
เนี่ยบ่เป็นหยังดอกด้วยสีให้มือ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ซองดูฮี Channel ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ผม
Subscribe กดติดตามช่องด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
มื้อนี้ไปไสมาครับ
มื้อนี้ก็ไปตลาดมา
อ๋อ
ไปห้างไปโลตัสมาพอดีไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่แน่
โอ้
ก็เลย มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆครับ
ครับให้แม่ง
เพราะว่า น้องนุ่นนะครับ
น้องนุ่น
น้องนุ่นเนี่ยเป็นนางเอกของช่องของเรานะครับผมนางเอก
นางเอก ครับ
MV ด้วยโทรศัพท์น้องนุ่นเนี่ยตกน้ำแตกพี่น้อง
ก็คือว่ามันแตกแล้วอ่ะ
แตกแล้วก็คือจมน้ำ
มันก็เลย
พังเสียเพิ่นก็เลยขอให้ช่องดูฮีซื้อให้นะครับเพราะว่าเพิ่นลงคลิปไว้ในช่องของนุ่นเดอะซีรีส์ช่องดูฮี
ครับ
อยากให้ช่องดูฮีซื้อให้นะครับถ้าถึง100คอมเมนต์ช่องดูฮีจะซื้อให้ปรากฏว่าช่องของนุ่นเดอะซีรีส์เลยครับผม
ถึง
ลำบากช่องดูฮีอีกครับ
ครับ
มื้อนี้ก็เลยครับผมมื้อนี้สิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นนะครับ นี่
iPhone
iPhone 11 นะครับ
11 Pro
11 Pro นะครับความจำ256 กิก
56โอ้เอาไว้
สีเขียวครับผม เวลามันโดนแสงมันก็จะเหลื่อมมากๆเหมือนหำเลยนะ <laughs> หำเหลื่อมนะครับมื้อนี้สิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นนะครับเซอร์ไพรส์น้องนุ่นนะครับผมด้วยการซื้อ iPhone ให้เป็นของขวัญแล้วก็
ครับ ต้อนรับเข้า
เป็นสิ่งต้อนรับเข้าสู่วงการซองดูฮี
วงการเลย
วงการซองดูฮีนะครับผมถามว่าราคาแพงบ่ กระ
แพง
จุก จุกเลยครับราคาก็ถือว่าจุกพอสมควรนะครับราคาแพงแต่ก็ต้องขอขอบคุณ
กะ
FC ทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องของซองดูฮีครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผมซื้อก็ล้วนมาจากยอดวิวจาก
กับ
YouTube นั่นเองนะครับผมต้องขอขอบคุณมากครับวันนี้เราจะได้ซื้อให้น้องนุ่นครับผมว่างามเนาะ
ครับ
นี่เห็นบอสีเขียวนะครับกล้อง3รูด้วยนี่
ครับแล้วไม่ได้แกะพร้อม
บ่ทันได้แกะ
อันนี้ก็คือของแท้
ของแท้แล้วเนาะ
ครับ
ของปลอมนี่บ่แม่นแนวนี้เด้
ครับ
สิเป็นอีกแนวนึง เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกัน
ครับ
ก่อนอื่นเราขี่เขาเฮียนก่อนพี่น้อง
ห้องกมาครับไก่
เอาหัวกระมาครับผม
นี่คือทางเขาครับทางเขานี่ก็มันเป็นงูจิ้งหรีดแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาเคยเห็นหลายคลิปเวลาทางเขานี่
มันเป็นงูจิ้งหรีดแล้วทางเขาเพื่อน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกทางออก
เมื่อนี้ก็ที่แรกว่าสินัดกันถ่ายซีรีส์แต่ว่า บังเอิญอันเขาเจ้า บังเอิญมันมีหยังเฮ็ด ที่ตัวน้องนุ่นบ่ได้เล่นโทรศัพท์มาหลายมื้อ
แม่นเพิ่นเห็นเพิ่นนอนเหงาอยู่ผู้เดียวอยู่ ก็เลยเอ้าสั่งให้กันเลยกัน นะครับ
เอ๊ะอย่าฟังอย่าฟัง
เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆเขามันจังบ่ฮู้เนาะ
เฮาจอดข้างๆนี่ดีกว่าเฮ้ย มันจะมู
มาจอดข้างนี้ไปจอด
มึงบ่ซ่อง
ฮะ
มึงถือไว้ข้างหลังจังซี่นะ มึงถือไว้ข้างหลังมึงก็ย่างเข้าไป
เออจอดเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวกูจะทำ บอกกูจะทำท่าว่าเฮ็ดคลิปกินนั่นนี่ทำท่าตัว
ทำ
ไป
ท่าเดี๋ยวทำท่าตัวว่าเฮ็ดคลิปกินเด้อ
กินหยังก็กินหยังจังซี่นี่ครับพี่น้องทำ
คลิปกินเด้อ
กินหยังก็กินหยังจังซี่นี่ครับพี่น้องทำมึงก็ทำท่ากินก่อนมึงก็ทำท่าแบบ
โอเค
เดี๋ยวออกไป
สั่นไปเลย
ปิดรถ ไปเลยส่ง
มานี่ก่อนมานี่
บ่จะฝ่ามึงเอาเน็บหลังไว้
เสียงไว้เนี่ยเอาเห็นบ่
มันเห็น มันเห็นเอาไว้ข้างหลังนะ มึงก็เบอร์มึงไปบ่มึงจับไปข้างหลังกันสิก่อนมึงก็ทำทางยางไป
เอาไว้ในกางเกงในก็ได้
บ้า
บ่เป็นหยังนี่เด้นี่
มันสิ โอ้เศร้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า แม่นบ่ ไปรถไปรถมึงจักหรอก
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
มึงจักหรอกมึงจักหรอก
ฮอดแล้วฮอด
เออรถเมียซองดูฮี
บ่ได้หดน้ำต้นไม้หลายมื้อแล้ว
อ๋อ
จ๊ะเอ๋ เฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดหยังล่ะ ของกินบ่โอ้กำลังกินขนมอยู่
อย่าให้เพิ่นเปิดกล้องให้ก่อนที่ละซ่องให้เพิ่นเปิดกล้องให้ก่อนคลิปกินคลิป
ฮะ อ๋อสิมื้อนี้สิเฮ็ดคลิปกินเด้อก็คือ เฮ็ดคือเก่าของเฮานั่นล่ะเฮ็ดคลิปกิน
กินเด้อ
ฮะ
กินเด้อ
กินยังไง
กินหยังก็ได้แต่ว่ามันกินเด้อ
เบอร์
โอ้
สองสามอยู่
พากันนั่งเล่นอยู่เนาะ บ่ได้ถ่ายซีรีส์ก็บ่ได้ถ่ายซั่น นั่นบ่โทรศัพท์ที่พังอ่ะแต่มาเบิ่งดู
นี่ละ
โอ้ โอ้มันแตกมันแตกพี่น้อง
แต่ว่า โมเมน มันแตกหรือไม้ยำนะ
มันแตกแล้วมันตกน้ำ
คือหมาหย่ำนี่เนาะ ฮะ
อ๋อ
มันแตกแล้วตกน้ำ
แตกแล้วตกน้ำ
อ๋อเพราะว่าปกติ iPhone 11 คือถ้ามันเขาเรียกอะไรถ้ามัน
อันนี้ iPhone XR
iPhone XR นั่นแหละแต่ว่าถ้ามันตกน้ำไม่เฉยมันจะไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้ามันแตกด้วยน่ะน้ำมันจะเข้า
อ๋อมันอันนี้มันเขาในตัวเครื่อง
เขาน้ำสมองมันน่ะเหมือนสมองมึงอ่ะ
อ๋อ
สมอง
โอ้กว่าสิได้ซื้อให้ก็โดนอยู่เด้ ช่วงนี้ยอด YouTube บ่ค่อยได้เนาะ
แล้วอีกถ่ายโดนอยู่
โอ้โดนอยู่ยอด
แต่ว่าหันสัญญาอยู่เพราะว่ามันลอยคอมเมนต์แล้ว
สัญญาก็คือ สัญญาก็คือสัญญา
แต่ว่าอาจจะบ่แม่นมือนี้
เอาฮีโร่ไปใส่ก่อนได้บ่
ใช้ฮีโร่
เอาฮีโร่ให้เลยเนาะเฮาซื้อมาแล้วไหม
ฮะ
เอาเนาะ
เดี๋ยว
ฮีโร่ไหม ใช้ฮีโร่
อยู่ในร
ฮะ
ถฮะ
ทันแน่
จะซื้อไม่ภายเนี่ย
ไอโฟน ซื้อให้เจ้านั่นล่ะ
ได้เลย เซ่อย่าเฝ้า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 หันหน้ามาเบิ่งกล้องนะ
เอา
หันหน้ามาเบิ่งกล้องนะ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
สัญญาคือสัญญาเด้
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า เอา ของปลอมเลยหัน
ยังมาตัว
เอาแกะเบิ่ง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 
ของปลอม
แกะดูแกะ
แกะเบิ่งมึงเบิ่งสีหน้าเมียกู
อ่ะ
ของกูได้ใส่ฮีโร่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ของมึงใส่
อย่าเฝ้า
เอ้ย
เอา
ตัด
ทำไมสีหน้าเป็นอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวซื้อให้ข่อยรีบวันนี้
ซื้อให้ก็ตามสัญญาตามสัญญาเจ้าน้องฮีบ่เคยบ่เรียนดอก
อย่าเฝ้า
ซื้อให้อีหลีเนาะ
มันของปลอมนุ่น
ของกอบเด้อมันเป็นของแท้
แดมแด
นี
มแดม่ เฮ้ย
สุดยอดนี่ของแท้ของแท้ของแท้
โอ
บาด้เบิ่งพี่น้องเหลือมมากมาก แพงเติบบ่ได้นี่สามหูแต่ว่ามันบ่แม่นมันเป็นเครื่องในหรือเครื่องหน่อยนี่
ฮะ
พอดีมือเนาะ
พอดีพอดี
เอาลองเบิ่งลองเปิดเครื่องเบิ่งลองเป ปิดเครื่องเบิ่ง
เปิดจังได้หรอวะ
เดี๋ยวพอเขาบอกว่าให้ซัดก่อนมาแม่นบ่
อ๋อให้ชาร์จก่อนบ่
เฮ้ยเปิดขึ้นมาโลด
โอ้ยไปไป
เฮ้ยเปิดขึ้นมาเลยเดี๋ยวนะนี
ไปจังไง
เปิดโลด่จังสาด
เปิดแล้วเรียบร้อยพี่น้องแต่ว่าเราต้องฝากไปติดฟิล์มเด้
บอก
เพราะว่าฟิล์มบ่มีเด้อครับนี่
อืม
นั่น
แมนยูบ่มีฟิล์ม
ฟิล์มบ่มีฟิล์มเราจะพึงลอก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังขอได้แล้วตอนนี้
เรียบร้อย
ขอบคุณนะยังล่ะฮัน
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวที่มีแนวแลกเปลี่ยน
ครับผม ขอบคุณ FC น้ำแน่ที่มามันกดไลค์กด Subscribe กดดูช่องของเฮา
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่มากดไลค์กด Subscribe นะมาคอมเมนต์ให้เกินร้อยคอมเมนต์นำเด้
ยกของช่องของนุ่นเดอะซีรีส์นะครับ
อ ในช่องหนูเนอซีรีส์นี่เกินร้อยคอมเมนต์เลยในโทรศัพท์เครื่องนี้
แม่
บ่แม่น
และก็ช่องของซองดูฮีกับ
อืม
นะครับผมเงิน
ก็ได้เงินนี่ล่ะมาซื้อ
ก็ได้เงินจากช่องซองดูฮีล่ะครับพี่น้องยอดวิวที่เขามาเบิ่ง
อ๋อ บ่พี่น้องอยากถามว่าคือลงทุนคักแท้
บ่เป็นหยังคนเฮาสื่อใจเว้ย
ฮะ เออ
สื่อใจเนาะ
คันเฮาให้ใจเขาไปเขาก็ต้องให้ใจเฮากลับ
อืม
ยกเว้นบางคนอาจจะให้ส้นตีนเฮากลับนะ
เนาะ
<laughs> บ่แม่นอันนี้ก็คือว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล
โอ
ฮัลโหลแปลว่าหยัง
้
ฮัลโหลแปลว่าสวัสดี
อ๋อสวัสดีอ่ะเอาถ่ายรูปส่งมอบนะส่งมอบใช่รูปส่งมอบ
บู เป็นแต่ได้เมียฝรั่งเอ้ยเป็นได้ผัวฝรั่ง ส่งมอบส่งมอบ
ส่งมอบเป็นของเจ้าได้บัตรนี่
บ่หันหลัง iPhone ตัวมันบ่ส่งมอบ
โอ้หันหลัง iPhone โอ้ส่งมอบ
เออ
อันนี้เด้อ iPhone มันก็ให้เลือกประเทศนะครับ เฮาก็ต้องเลือกประเทศเฮาเด้ออยู่ประเทศใด
เดี๋ยว อยู่ประเทศละเอ้ยประเทศไทย
โอ้ประเทศไทยว่ามันประเทศลาวสบายดีนะเฮาก็เลือกประเทศไทยเอาลองไปเรียนเบิ่งลองไปเรียนเบิ่ง
สำบายดี ไสประเทศไทยอยู่ไสล่ะกดให้ข่อยได้ติล่ะ
ประเทศไทยเดี๋ยวข้อยสิกดให้เด้อประเทศไทย
อืม
เฮาบ่ได้อยู่สหรัฐ
เดี๋ยวบ่เคยใส่ iPhone 11ไหม
เป็นหยังเคยใช้แต่ iPhone หยัง
สั่นสั่นเลยนะ
สั่นเลยนะนี่เด้ไทยเห็นไหมแล้วก็กำลังตั้งค่าภาษาเนี่ยตอนนี้มันกำลังเข้า
XR เออสั่นเลย
อืม
โปรแกรมไทยอยู่
บ้า
นะครับอ้าว
อันนี้เอาไปไทย
ให้ไว้ท้ายคลิปในช่องนุ่นเดอะซีรีส์
อืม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 
เดี๋ยวสิได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่ง
อู้กล่อง คือสิดีคักสามหูเลยพี่น้อง
เบิ่ง
อันนี้ก็หูฟัง
เฮ็ดดีว่ะ
หูฟังหูฟัง
แมนคันเขาอยากได้หูฟังอันโตแยกเขาก็ต้องซื้อต่างหาก
อ๋อ
แต่นี่เป็นหูฟังแบบยังเป็นสายอยู่
อืม
คือมันจะมีเห็นบอในโฆษณามันจะมีหูฟังแบบมันตัด
อืม พี่น้อง
เออเออ
หูทิ้ง
พี่น้องถามว่าจักบาทอันนี้
ฮะ
จักบาท ซื้อกับ FC เจ้าของหรือไหม
จักบาทคะ
เท่าไหร่นะ
ซื้อกับ FC เจ้าของ
จักบาท
จักบาทบ่
เออซื้อมาจักบาท
กับประมาณ
ถ้าบ่ทางนั้นเขาเจ้าหน้าร้านอาจจะขาย41,000
แต่ว่าซื้อกับ FC ซองดูฮีเพิ่นขาย
แต่ว่าอันนี้ซื้อ อันนี้ 37,000เออ
37,000 บาทครับเครื่องนี้ที่ซองดูฮีซื้อจาก FC ซองดูฮีนะครับขอบพระคุณมากครับผมร้านที่ฟอร์จูนจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นหูฟังพี่น้องเอาไว้ฟังยามคืนเวลาซองดูฮีบ่อยู่เด้อฟังแก่เหงาเบิ่งซองดูฮี Channel นำเด้
อืม
อันนี้สายชาร์จพี่น้องสายชาร์จเป็นอะแดปเตอร์สายชาร์จ
<laughs> มัน บอกว่าเขาจะแถมมาแบบอันนั้นมาแมนบอกเขาบอกว่ามันจะเต็มไว้อะ
ฮะ
มันจะเต็มไว้กว่าเก่า
อ๋อเต็ม
เพราะว่าอันนี้มันชาร์จ10 นาทีมันเต็ม
บ่เต็มไปกว่าเก่าก็คือตัวนี้มั้ง
อืม
ตัวไหน
นี่พี่น้อง
แมนแมนแมนหัวขนาด
นี่นะหัวใหญ่หัวใหญ่
อ๋อเออเออหัวให้ญ่
โอ
แมนหัวนี่ก็ใหญ่นี่
<laughs>
หัวนี่ก็ปูกันล่ะ
จักแล้วว่าถ้ามันดำ
เว้ยอย่าว่าเด้ออย่าว่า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 
อันนี้มันหัวขาว
แม่นบ่มักตัวใดหัวดำกับหัวขาว
มาหัวขาวแล้วเนาะ
อ้าย
เอาละ
บ่อันนี้เพิ่น กล้าซื้อให้ว่าบ่ต้อง สุด
เอาไปเล่นอยู่ในห้องปิดห้องไว้เล่นผู้เดียวก่อนคืนนี้
เอาไปซาดไปเอาไปซาดไป
เอาไปซาดไปยังค่อยกระสิเล่นนั่นนี่เขาสิไปละเด้อ เปิดจังได้หรอวะ
เดี๋ยวพอเขาบอกว่าให้ซาดก่อนมาแม่น
อ๋อให้ชาร์จก่อนบ่
เฮ้ยเปิดขึ้นมาโลด
โอ้ยไปไป
เฮ้ยเปิดขึ้นมาเลยเดี๋ยวนะนี
ไปจากไหน
เปิดโลด่จังซาด
เปิดแล้วเรียบร้อยพี่น้องแต่ว่าเราต้องฝากไปติดฟิล์มเด้
บอก
เพราะว่าฟิล์มบ่มีเด้อครับนี่ นั่น
แมนยูบ่มีฟิล์ม
ฟิล์มบ่มีฟิล์มเขาจะพึงลอก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังขอได้แล้วตอนนี้
เรียบร้อย
ขอบคุณนะยังล่ะฮัน
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวที่มีแนวแลกเปลี่ยน
ครับผม ขอบคุณ FC น้ำแน่ที่มามันกดไลค์กด Subscribe กดดูช่องของเฮา
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่มากดไลค์กด Subscribe นะมาคอมเมนต์ให้เกินร้อยคอมเมนต์นำเด้อ
ยกของช่องของนุ่นเดอะซีรีส์นะครับ
อยู่ช่องนู่นเดอะซีรีส์นี่เกินร้อยคอมเมนต์เลยในโทรศัพท์เครื่องนี้
แม่
บ่แม่น
และก็ช่องของซองดูฮีกับนะครับผมเงิน
ก็ได้เงินนี่ล่ะมาซื้อ
ก็ได้เงินจากช่องซองดูฮีล่ะครับพี่น้องยอดวิวที่เขามาเบิ่ง
อ๋อ ว่าพี่น้องอยากถามว่าคือลงทุนคักแท้
บ่เป็นหยังคนเฮาสื่อใจเว้ย
ฮะ เออ
คันเฮาให้ใจเขาไปเขาก็ต้องให้ใจเฮากลับยกเว้นบางคนอาจจะให้ส้นตีนเฮากลับนะ
สื่อใจเนาะ เนาะ
<laughs> บ่แม่นอันนี้ก็คือว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล
โอ
ฮัลโหลแปลว่าห้ยัง
ฮัลโหลแปลว่าสวัสดี
อ๋อสวัสดีอ่ะเอาถ่ายรูปส่งมอบนะส่งมอบใช่รูปส่งมอบ
บู๊ยเป็นแต่ได้เมียฝรั่งเอ้ยเป็นได้ผัวฝรั่ง ส่งมอบส่งมอบ
ส่งมอบเป็นของเจ้าได้บัตรนี่
บ่หันหลัง iPhone ตัวมันบ่ส่งมอบ
โอ้หันหลังไอโฟนโอ้ส่งมอบ
เออ
หันผิดบอก
เอา
ส่งมอบครับเรียบร้อยครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์กด
เชียบ
Subscribe ช่องซองดูฮี Channel วันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับมึงหนาเมียกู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 เลย
สวัสดีค่ะ หน้าเต้ามาส่งอารมณ์เลยนะแล้วมันจะ
คุณคิดอย่างไรครับกับซองดูฮี
เฉยๆ
เฉยๆ
อืม
โอ้ยซอง
เนี่ยบ่เป็นหยังดอกด้วยสีให้มื้อนี้
<laughs>